นี่เวลาดึงอย่างนี้
ไปดู เอ็ม วี เพลงกัน ทุกคน
เพลงชื่อว่า
ไม่ทำโปรโมทด้วย
อืม
ยังขายแล้วแบบจริงๆแทบจะ แทบจะบอกให้ปิดลงลงลงผลิตไปแล้วเพราะว่า
ทำไม่ทันแล้ว
ทำไม่ทันจริงๆอันนี้เรื่องจริง ผลิตไม่ทัน ผลิตทันแหละแต่ว่าไม่อยากขายเพราะว่ามันเริ่มแบบมีคนพูดถึงเยอะแล้วไง
พอดังแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ขาย ผม ผมไม่รู้อ่ะพอพอมันธุรกิจตัวเองมันดีอ่ะ ก็อยากเลิกทำเลย
มึงแปลกเนาะ
เพราะว่าผมทำด้วย ด้วยความใส่ใจอ่ะรสชาติที่เราชอบ รสชาติที่ชอบ พอลูกค้าติดพอลูกค้าจะซื้อซ้ำอย่างเงี้ยผมก็อยากเลิกขายแล้ว
อืม ทำไมอ่ะ
ก็ขายดีเลย
เนี่ย
<laughs> คนติดเยอะเกิน ทุกวันนี้ก็ยังขายได้ ปลาร้าเข้มข้นครับ ไม่มีตะกร้าให้ปักหรอกครับ
ไปร้านกี่โมงพรุ่งนี้เช้าพี่เช้าเลย
อยากได้ก็สั่งในเพจ เข้มข้น อร่อยกับทุกเมนู
ต้องลองนะครับทุกคนจริงใช่ไหม
หาไม่แพงเดือนที่แล้วได้ไปแบบ หลายแสนอะ
มึงทำต่อซะ
ของดีๆไว้เก็บไว้กินเองไง
มีเตะบอลอีกไหมมีเตะบอลอีกไหม
มีครับมีเรื่อยๆ น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
อืมอืม ใครบอก เวลามาคุยกับแฟนคลับพี่รอพี่เข้มหน่อยได้ไหม ไม่ก็ โอ้ยมันขายไปนั่นน่ะ ซอสเจ้าเหรอ ขอบคุณครับซอ เอฟสี่มาเจอกันครับรถไฟ
รถไฟอ่ะ อืม มาดูไหม
อ่า ส่งรถไฟให้น้องดูหน่อย ทุกคน
รถไฟมันเป็นยังไงเนี่ยน้องยังไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้แต่กล้ามมึงชัดขึ้นจริงนะ
แล้วขึ้นแบบ อืม ทางคุณซื้อมือซาเนี่ย
เขาบอกเขาฟังเพลงแล้วนะ
ดีครับ ทุกคนจะได้แบบมีหูเคลือบทองคำ
เฮ้ย
เข้ากับเอ่อ
เฮ้ยรถไฟ
เอานี่หนูหนูไปไหนแล้ววะอืมอย่ารอ โอ้มันก็จะอด ไม่ได้เห็นรถไฟไปเรื่อยแล้ว
มาดูรถไฟมาดูรถไฟก่อน
ขอบคุณรถไฟครับ น่ารักมากพี่ ฟังเพลงภาษาใจ เอวีน่ารักมากขอบคุณครับ เจโล อ้าว เจโลมาดูเหรอ
เจโล โจโล่งวะ มึงรู้จักโจโล่งวะ
เจ รู้จักที่เป็น
ที่สุดในยุคนี้
ติดตามอยู่ เจโรเป็นช่างแต่งทำผม ของฟ้าพยับ
อ่า
ผู้สาว กินมันจะแซ่บเนาะ อยากกินเยอะเดี๋ยวกลายร่างเป็นยักษ์ ต้องการฮะ ตอนนี้ผมยกช้างได้ห้าตัว
ช้างตัวจริงๆเลยอ่ะ
ช้างในขวด
อ๋อ
แต่ผมเข้าพรรษาอยู่เข้าพรรษาอยู่
เยี่ยม
ตั้งใจ แค่ตั้งใจอะไรก็ทำได้
อืม หลังละ
อืม
มึงก็กินหมดนะเนี่ย
มันต้องหมด
นี่คือหิวไหม
ไม่ ไม่หิวก็ต้องกิน
หรือว่าหรือว่าอยากกินต้องกิน
ต้องกิน
ตามตาราง
อืมเพราะว่า พอออกออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งมันจะเข้าใจกระบวนการของ ของอาหาร และร่างกายในในในสิ่งที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยเมื่อก่อนผมผมก็ไม่สนใจนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอดอาหารผมก็ผอมแล้ว แต่ทีนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้อยากได้ผอม ผมอยากได้กล้าม ผมอยากได้กล้ามผมก็เลยมันเป็นช่วงที่เราตั้งใจเข้าพรรษาพอดีก็เลย ถ้าเรางดแอลกอฮอล์ได้
ก็จะดี
ก็จะดีแล้วก็ในช่วงลดแอลกอฮอล์เราก็เลย มาทำหุ่น
ถือโอกาส
ถือโอกาส
ฟิตหุ่น
พอได้พอได้เล่นไปเรื่อยๆมันกลับกลายเป็นว่าเอ้ยเราชอบ เรารู้สึกดีวันไหนไม่ได้ไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบหิวเหล็กอ่ะ
อืม
เคยแบบอยากเอออยากอยากแบบอยากยกเหล็กอยากแบบทำให้แบบเส้นลายกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมันแตก
อยากโดนทุบ แตกอยากปวดอยากเจ็บ
เออเออนั่นแหละพอพอมันได้เล่นมันก็จะรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็อาหารถ้าเกิดว่าเรากินที่มัน
อืม
มันถูกกับร่างกายที่เราที่เราต้องการอ่ะสารอาหารบางอย่างเรา
อันนี้คือเพิ่มน้ำหนักใช่ไหม
ไม่เพิ่มครับมันคือการ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มน้ำหนักจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันจะมันจะเพิ่ม
แมส
carb
อืม
carb ก็คือพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตพวกอะไรเงี้ย
ยูโร ยูโรถาม กินเบียร์เปล่า
บอ บักห้านี่แม่งโคตรโง่อะ ไม่ขอโทษนะขอโทษแฟนคลับยูโรนะ ลืม ลืมตัว มันบอก <laughs> แต่ว่าเพื่อนผมก็ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วล่ะ ไอ้อย่างร่างกายเนี่ยมาจากมัน
การที่
จะลด
เข้าพรรษาเนี่ย
เออเข้าพรรษาเนี่ย คนคิดคือยูโร
อืม
เพื่อน เรามานั่งสังเกตแล้วทำไมเราถึงแบบ ดื่มกันเยอะจังเลยวะ คนที่เขาไปกับเราแล้วมันก็เกิดแบบคำถามอ่ะก็ก็คุยกันขำๆกันนะ แต่เราก็ไม่ได้ชอบดื่มอะไรขนาดนั้นดื่มก็ดื่มไม่ดื่มก็ได้ไม่ดื่มก็ได้แต่ทุกครั้งที่ออกไปก็ก็ดื่ม มันก็เลยบอกว่าเข้าพรรษาเนี่ยเราลองไหมสักสามเดือน
อืม
เอาดิลองก็ได้ลองเออมี
มีความคิดมีความแบบเอ้ยนึกแบบนอนคิดมาแหละว่า
ผมก็ก็ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันเข้าพรรษาเราก็จะใช้เป็นข้ออ้างได้ในเรื่องของการแบบว่า เวลาเราไปเข้าสังคมไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะบอกว่าเฮ้ยผมเข้าพรรษาอยู่เราก็ไม่ต้องกินก็ได้
อ่า อ่า เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องนี้ดี
เป็นเรื่องที่ดี
ผมก็เออเอาด้วยผมก็เลยมาตัดสินใจเล่นกล้ามนี่แหละมาเล่นหุ่นมา firm มาทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับร่างกายของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
ผ่านไปสัก กี่วันวะตั้งแต่ของผมเริ่มแต่ยี่สิบใช่ไหมหยุดกินตั้งแต่ยี่สิบ จนวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
แปด
แปดก็เกือบสิบวันสิบสิบกว่าวัน
แปด
อืม
สิบกว่าวัน แล้วมีวันหนึ่งเพื่อนผมไม่เอ่ยนามแล้วกัน
อ่าไม่เอ่ยนามนะ
ไม่เอ่ยนามเดี๋ยวเขาจะ
ห้ามพูดว่าเกี่ยวกับโรคลูกหนัง
เออ อืม
อ่า
ไม่ไม่บอกชื่อไม่เอ่ยนาม
อ่า
อักษรย่อก็ไม่บอก
อ่า
โทรมา
เออ
โทรมาหาผม
เออ ว่า
กูบ่ไหวแล้ว
<laughs> ลงแดง
งานใหญ่ๆมันรอดหมด ไปดูคอนเสิร์ต
อ่า
ไป ล่องเรือ
อืม
ไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้มันกินได้
อืม
รอดหมด
รอดหมด
รอดทุกอย่าง
ตายที่ไหน ตายอยู่ห้อง
ตายห้อง เพื่อน กูว่าไหวแล้ว กูว่าไหวแล้วกูกินกันเด้อกูไปกันเด้อกูมาส่งมึงไหนซ้ำนี่ละมาเลย
วาลัยกุ้มสลามนะครับ
พี่เจโรบอกลีหนึ่งลังเป็นไม้แล้ว
หืม
พี่เจโรบอกลีหนึ่งลังเป็นไม้แล้ว
รีหนึ่งลังเป็นแม่ไม่เป็นแม่หรอก
หนูไม่ได้หนูไม่ได้เข้าพี่เจโร
ก็ พี่แพนไม่ได้เข้า พี่แพนไม่ได้เข้าก็ส่งพี่แพนไป แต่เข้มก็ยัง แน่วแน่มุ่งมั่นอยู่
อืม
ต้องเอาให้ได้
ตอนไหนนะออกออกออกพรรษาตอนไหนนะอ๋อสามเดือน
สามเดือนเอง เดือนตุลาวันที่สิบสามเดือนตุลา
สามเดือน อันนี้จะครบเดือนหนึ่ง โอ้สามเดือนนี่คือเปลี่ยนเลยนะ
อืม
เปลี่ยนเลยนะ ถ้ามึงกินอย่างเงี้ย มึงเพาะกายเลยอะเพื่อน
อืม ก็มีคุยคุยกับกับพี่พี่เทรนเนอร์อยู่ ก็เป็นแบบ ไกลๆ ไกลๆแล้วทีนี้ก็ เออพอมันได้พัก มันก็คือจริงๆอ่ะโดยโดยโดยปกติก็ ก็กินก็ได้ไม่กินก็ได้ใช่ไหม ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องต้องกินมันตลอดกินทุกวันแต่ก่อนหน้านี้มันก็จะกินแบบ ดื่มหนัก ดื่มทุกวันอ่ะประมาณเอามาคุยคุยไปนะ
คุยคุยเพื่อนฟังอยู่
ดื่มอยู่ตลอด
กูดูดูดูคนเข้ามา
อืม
ดูลูกพี่มา
อ่ะตารางมาเลยกุ้มนะ
อะไรวะ
ไลฟ์สด
ไม่ได้ไม่ได้เข้ากล้องติดลิขสิทธิ์
เฮ้ย
ดูโรยตัวลงไปรวมไม่ได้
โอ้โห มาหน่อย
โอ้โหอะไร
เอาต่อฟังอยู่เลยนี่
เออพอมันพอมันหยุดกินได้มันมันก็โอเคมันก็ดีกับร่างกาย
มี มีคำถามอะไรไหมครับ หรือว่าเล่นอะไรปกติไลฟ์สดทำอะไรก็ กินข้าว
เก็บพุงหน่อยครับ
ผมก็กำลังบักอยู่
<laughs> เข้มหนักเท่าไหร่ แปดสิบห้าครับ แขกรับแขกรับเชิญ วันเกิดเข้มไม่ใช่มุกครับ น้องแพนสามเดือนยี่สิบโล คุยกันแล้วครับว่าสามเดือนถ้าพี่แพน ลดน้ำหนักได้สิบโลผมให้ห้าหมื่น
เฮ้ย จัดพี่
เดือนนี้เดือนอะไรนะ เดือนสิงหา
เท่าไหร่นะ
กันยาตุลา
ระยะเวลา สามเดือน
สามเดือน
รีทันเนอร์
สามเดือน อะไรนะพี่เข้ม กินเหล้าเข้าพรรษาไหมไม่กินครับ ไม่กินครับ
มีคนบอกพี่แพนเอาให้ได้พี่ อัสสลามุอะลัยกุมพี่ฟีฟ่าพูดมาลายูได้ไหมคะ Terima kasih
ตลิมอกาเซ
Terima kasih นอนกี่ทุ่มเนาะคนหล่อ
หลังๆสี่ทุ่มก็หลับแล้ว แล้วหลับสบายด้วย
สี่ทุ่มไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องฝืนนอนไม่หลับ
เข้มจ้างพี่ด้วยซอเซล ต่อไม่ต้องลดหรอกหุ่นเนี้ยแบบ เยี่ยมแล้วดีแล้ว
เอาละฮะตอนนี้เราได้ซีนไนท์แล้วนะครับ
หายได้แล้วเหรอ
ทุกท่าน เอาแล้วเหลา ทูพีกับมาคราวนี้เอาแล้วเหลา
เอาได้เหรอ
เก้าสิบสามเก้าสิบสาม
เราก็ไม่ขยับเข้าไป ก็แบบว่าเหมือนคุยกับอันนี้แต่ว่าเอออย่างนี้
เก้าสิบสาม
เนี่ยแล้วมันก็จะบ้ากล้ามแบบนี้ถูกไหม พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะติดแบบ
เอาเบอร์แม่ไหม
ไม่บอกไม่ให้รับ
โคตรเท่ เท่ว่ะ อยากโดนช้อนหน้าว่ะ
มาดิสัตว์
เออไม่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  ยูซุปใจเย็นเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ นักกีฬาโอลิมปิกชื่อยูซุปด้วย
ได้เหรอ
โอลิมปิกที่เป็นนักนักนักยิงปืนอ่ะ
เขาเขาตั้งชื่อตามนบีชื่อตามนบีก็จะซ้ำๆกันในในมุสลิม
ที่ที่ที่เป็น
ที่อย่างเงี้ยเหรอ
เออที่ที่แบบล้วงกระเป๋ายิงอ่ะ
อ่า
อ๋อข้างเดียว
ยูซุปเออ
ยืน
เออชื่อยูซุปด้วย
เป็นนบีที่หน้าตาดีที่สุดยูซุฟ
อืมหล่อที่สุด
หล่อที่สุด
เหรอ
ในบรรดานบี
ยูซุปเนี่ย
แล้วเขาแบบเขาชิลมากเลย ได้ยิง เป็นคนอาหรับเหรอ
แม่นไม่ตุรกี
ตุรกีใช่ไหม
ตุรกี
ที่ลงท้ายยูซุปเฮ้ยนึกถึงอีแมมเลย
ใช่ป่าวะ
แบบเฮ้ยเออเนี่ยบังยูซุป
บางบางรู้ไหมว่าคำว่าคำว่าแหม่มเนี่ยมาจากไหน
อ่า
แหม่มที่เขาเรียกติดกันน่ะ
แม่ชอบเล่นไพ่แล้วจั่วได้แมวแล้วก็เจ็บท้องแค่นั้นเลย
บอ
แค่นั้นเลย
ใช่เหรอ
จริงไม่มีอะไรซับซ้อน
จั่วได้แหม่ม
แล้วก็คลอดลูกเลย
คลอดลูกเจ็บท้องคลอดลูก
ชื่อคนมันตั้งง่ายๆอย่างนี้แหละ
อ่า
ใช่
อืม
ไม่มีอะไรซับซ้อน
มีคนชื่อมีคนชื่อส้วมด้วยนะ
มีมีมีน้องเอ้ยนักแสดงที่ชื่อส้วมก็มีส้วมผู้ชายอ่ะส้วมอ่ะ
แต่เพื่อนผมเนี่ยชื่อส้วมเพราะว่า ท้องแรก ท้องแรก
แม่คลอดในส้วม
ไม่เออไม่ไม่รู้ว่าปวดท้อง <laughs> ไม่รู้ว่าปวดท้องนึกว่าปวดขี้ไอ้นึกว่าปวดท้องถ่ายอ่ะ
เออ มันปวดหน่วงอ่ะ
<laughs> ก็ไปนั่งชักโครก
ใช่ ตอนตอนท้องตอนนั้นก็หน่วงไง
แล้วก็ออกเลยเหรอ
อะไรนะ
ตอนที่ท้องตอนนั้นก็หน่วงปวดหน่วงไม่รู้ปวด
อันนี้จะปวดตรงขี้แล้ว
น้องกอบอครับผมก็เลยชื่อส้วม
คลอดคลอดคลอดทุกวัน
ก็เลยชื่อส้วมไปเลย
อืม
เอออันนี้เรื่องจริงเลย
ปวดตอนเข้าส้วม
แหม่มเนี่ยผมรู้จักจากมาลีบางรู้จักมาลีไหม
ไม่มาลีคือ
อ๋อลูกอีแมมลูกอีแมม
อีแมม
เอเอมาลีเนี่ยมันมันมันเป็นเกมเมอร์
เออ
นักนักโปรเอ่อโปรแกรมเมอร์แล้วแล้วเวลาเวลาเขาพิมพ์เขาเขาพิมพ์อีแมมอีแมมไปแม่แม่ชื่อแมม แม่ชื่อแมมมันก็จะโมโหอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดูดูดูติดติดตามอยู่
ว่าตอนแรกเอาจริงผมแทบไม่เชื่อว่าบังชื่อแหม่มอ่ะ
ชื่อแม่ ใครชื่อแม่
ชื่อนี่ส่วนทางกัน
แต่ชื่อบังยูซุป
ยูซุป
บัง
ชื่อบังยูซุปเป็น
ยูซุปคาน
เป็นพุทธที่ไปเข้าศาสนา
เป็นมัวลับมัวลับนะครับ
เรียก
แน่นอนดู
อะไรนะ
มัวลับ
มัวลับมัวลับ
มุสลิมใหม่
มุสลิมใหม่
อ๋อคือเป็นพุทธและได้เมียมุสลิม
เมืองแก้วครับถ่ายเมืองแก้วครับ อยู่ราชรีค่ะ สวัสดีครับน้องเข้มสวัสดีครับ
นี่เวลาดึง
ไปดู เอ็ม วี เพลงกัน ทุกคน
เพลงชื่อว่า
ไม่ต้องบอกก็พูดว่ารักอะไรปะ
ภาษารัก
อ๋อภาษารัก
โอ้ย
ภาษารัก
เจ้าของเพลงจริงปะเนี่ย
เจ้าของเจ้าของผลิตโดยหัสวี วันเกิดเข้มมุกน่าจะไปครับ มุกน่าจะไปพี่หนิงน่าจะไปส่งคำเชิญไปหลายคนอยู่ ประมาณร้อยกว่าชีวิต ภาษาใจโคโค่ดูแล้วจริงๆน่ารักจัง พี่เข้มใส่ถุงเท้าแบบไหนเหรอคะ ก็ปกตินะครับ ปกติ ยี่ห้ออะไรไม่รู้
บ้าน
อะไรเนี่ยเบล
เบเบอร์รี่เบลลี่ เบลเลอร์โอ้
B B E L L E เบลเล่
หมายถึงว่าถุงเท้ากันลื่นเหรอครับหรือว่าถุงเท้าอะไร
ถุงเท้าฟุตบอล
ทำไมพี่เสื้อแดงเท่จัง
โอ้ย โอ้ย เอฟเฟกต์
พี่เข้มพูดมาลายูให้ฟังหน่อย ไอ้คำคำที่บอกว่าให้ให้โชคดีพูดว่าอะไรนะ
มาไม่ไม่มามามาลายูอันนี้คือพวกนี้เขาถ้าเป็นมุสลิมเขาพูดอาหรับอันนี้อาหรับอันมาลายูใช่ไหมก็คือมุสลิมที่เป็นมาลายูพูดภาษามาลายู
อืม เออคืออ๋อโอเคครับไปแล้วครับไปถ่ายแล้วครับทุกคน เพื่องานที่ดีของพวกเรา
ตัวเหมือน
เขาบอกว่า อยากส่งถุงเท้าให้กองถ่ายค่ะ พอดีทำถุทำแบรนด์ถุงเท้าขาย
กิ๊กกิ๊กอะกิ๊กทำความหวัง
กองเราไม่อยู่กับที่เลย
กอง สวัสดีครับ
พี่แม่ เออ